เอ็นจอยอะเบิล ในโลกของสัตว์น้ำที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย มีปลาชนิดหนึ่งที่เป็นที่รู้จักทั่วโลกจากความดุร้าย และความสามารถในการล่าที่น่าตื่นตาตื่นใจ นั่นก็คือปลาปิรันยา สัตว์นักล่าที่มีฟันแหลมคม พร้อมกับพฤติกรรมที่ทำให้ผู้คนต้องหวาดกลัวในทุกการเคลื่อนไหว วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของปลาปิรันยาที่ไม่ใช่แค่เป็นนักล่าที่แสนอันตราย แต่ยังมีบทบาทสำคัญในธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าคุณอยากรู้ว่าเพราะอะไรปลาปิรันยาถึงได้รับการชื่อเสียงในเรื่องความดุร้ายและอันตรายขนาดนี้ อย่าพลาดที่จะติดตามเรื่องราวของพวกมันในวิดีโอนี้นะคะ ปลาปิรันยาเป็นปลาที่อยู่ในสกุล พรินสโตไบรคอน พิโกเซนทรัส พิโกพริสติส และเซราซันมัส แต่มักจะถูกเรียกว่าปิรันยา ในขณะที่สกุลอื่นๆอาจจะไม่นิยมใช้ปิรันยาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในวงเดียวกันก็ตาม ปัจจุบันมีปลาปิรันยาประมาณ สี่สิบ ชนิดที่พบในแม่น้ำหลายสายของทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะในแหล่งน้ำสำคัญ เช่น แม่น้ำอเมซอน และแม่น้ำอื่นๆ ลักษณะและพฤติกรรมของปลาปิรันยา ปลาปิรันยาเป็นปลาที่มีลักษณะโดดเด่นจากฟันที่แหลมคมรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ ซึ่งใช้ในการกัดกินเนื้อของสัตว์ต่างๆที่ตกลงไปในน้ำ การล่าเหยื่อของปลาปิรันยานั้นส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการจับกลุ่มเป็นฝูงใหญ่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการล่าเหยื่อ โดยเฉพาะเหยื่อที่ตกใจหรือบาดเจ็บ ซึ่งทำให้มันสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและพร้อมเพรียงกันของปลาปิรันยาในฝูง ทำให้มันสามารถจัดการกับเหยื่อขนาดใหญ่ได้พร้อมกันในเวลาเพียงไม่กี่นาที ฟันของปลาปิรันยามีความแหลมคมและแข็งแรงจนสามารถกัดทะลุไปถึงกระดูกของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงบริเวณกระพุ้งแก้มยังช่วยให้มันสามารถเคี้ยวและบดขยี้เนื้อสัตว์ได้ดีขึ้นอีกด้วย ความดุร้ายของปลาปิรันยานั้นแตกต่างกันไปตามชนิดค่ะ แต่ทุกชนิดจะสามารถตรวจจับกลิ่นเลือดในน้ำได้ ว่ากันว่าเพียงเลือด ห้าสิบ แกลลอน หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ลิตร ก็ทำให้ปลาปิรันยาได้กลิ่น ซึ่งคุณสมบัตินี้ทำให้มีความคล้ายคลึงกับปลาฉลามในด้านการดมกลิ่นเหยื่อที่มีเลือดค่ะ ปลาปิรันยาไม่ใช่สัตว์ที่มีพฤติกรรมดุร้ายต่อมนุษย์ในทุกกรณี แต่จะมีการโจมตีเมื่อมันรู้สึกถึงความเสี่ยง หรือเหยื่อที่ตกอยู่ในภาวะอ่อนแอ เช่น ในกรณีที่สัตว์หรือมนุษย์ตกลงไปในน้ำและเกิดอาการตกใจ จะทำให้พวกมันรวมตัวกันเพื่อโจมตีเหยื่อที่ตกอยู่ที่ใกล้เคียงค่ะ อาหารและการล่าเหยื่อของปลาปิรันยา อาหารหลักของปลาปิรันยาโดยทั่วไปคือปลาชนิดต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำ พวกมันมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง เพื่อหลีกเลี่ยงภัยจากสัตว์นักล่าชนิดอื่นๆ ที่อาจจะทำร้ายหรือกินปลาปิรันยาเป็นอาหารเอง เช่น ปลาอาราไพมา นากยักษ์ โลมาแม่น้ำแอเมซอน และนกกินปลาชนิดต่างๆ ซึ่งรวมถึงปลาปิรันย่าเองก็เป็นแหล่งอาหารสำคัญของชาวพื้นเมืองในแถบลุ่มน้ำแอเมซอน ที่ใช้มันเป็นแหล่งอาหารที่สามารถจับได้ง่ายและรวดเร็ว การที่ปลาปิรันย่ามักจะอาศัยอยู่ในฝูงนั้น ยังช่วยในการป้องกันภัยจากสัตว์นักล่าชนิดอื่นๆ ที่อาจจะกินมันเป็นอาหาร เพราะเมื่ออยู่รวมกันเป็นฝูง พวกมันจะมีความสามารถในการป้องกันตัวเองได้ดีกว่าการอยู่ตัวคนเดียว นอกจากนี้ยังช่วยให้สามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยการใช้พลังร่วมกันได้ การวางไข่และการดูแลของปลาปิรันยา การวางไข่ของปลาปิรันยาจะเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูฝนหรือปลายฤดูร้อน ซึ่งเป็นช่วงที่มีน้ำมากในแม่น้ำ ปลาปิรันยาจะวางไข่ในแหล่งน้ำตื้นๆใกล้ชายฝั่ง และเลือกวางไข่ในบริเวณที่มีพืชน้ำหรือกอของพืชน้ำ เพื่อให้ลูกปลามีที่ซ่อนตัวจากสัตว์นักล่า การดูแลไข่จะเป็นหน้าที่ของปลาตัวผู้ ซึ่งจะคอยปกป้องไข่จากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น หากมีสัตว์หรือมนุษย์มาคุกคามบริเวณที่มีไข่ ปลาปิรันยาจะโจมตีทันทีเพื่อป้องกันการสูญเสียไข่ค่ะ อุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับปลาปิรันยา แม้ว่าโดยทั่วไปแล้ว ปลาปิรันยาจะไม่ค่อยโจมตีมนุษย์ แต่ในบางกรณีที่มีอุบัติเหตุ เช่น การจมน้ำหรือเหตุการณ์ที่มีศพตกลงในน้ำ ปลาปิรันยาอาจทำร้ายศพเหล่านั้นได้ เนื่องจากพวกมันตอบสนองต่อกลิ่นเลือดในน้ำได้อย่างรวดเร็ว หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังเกี่ยวกับปลาปิรันยาคือ อุบัติเหตุรถบัสจมในแม่น้ำในบราซิล ในปลายทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ที่ทำให้ผู้เสียชีวิตถูกปลาปิรันยากัดกินแทะ จนไม่เหลือสภาพเดิมของศพผู้เสียชีวิต ในปีคศ สองพันสิบสอง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งจมน้ำในแม่น้ำยาตาทางตอนเหนือของโบลิเวีย โดยศพของเขาถูกปลาปิรันยากัดแทะบริเวณใบหน้า จนไม่เหลือเค้าโครงเดิม ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ได้เสริมสร้างชื่อเสียงให้กับปลาปิรันยาในฐานะสัตว์ที่อันตรายค่ะ การห้ามเลี้ยงและครอบครองในบางประเทศ เนื่องจากความดุร้ายและศักยภาพในการทำร้ายมนุษย์ ปลาปิรันยาจึงได้รับการควบคุมการนำเข้าและครอบครองในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยที่มีกฎหมายห้ามการนำเข้าปลาปิรันยาที่มีชีวิต เพราะเกรงว่าจะมีการแพร่พันธุ์และสร้างปัญหาต่อระบบนิเวศของแหล่งน้ำในประเทศไทย ผู้ใดที่ฝ่าฝืนจะต้องรับโทษตามพระราชบัญญัติการประมงค่ะ ปลาปิรันยาในวัฒนธรรมร่วมสมัย ปลาปิรันยามักปรากฏในสื่อบันเทิงต่างๆ เช่น ภาพยนตร์และการ์ตูน โดยเฉพาะในภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่นำเสนอความดุร้ายและอันตรายของมัน เช่น ภาพยนตร์เจมส์บอนด์ You Only Live Twice ในปีคศ หนึ่งเก้าหกเจ็ด หรือในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง ปิรันย่า ทรี ดี ในปีคศ สองพันสิบ และ ปิรันย่า ทรี ดี ดี ในปีคศ สองพันสิบสอง ที่นำเสนอภาพปิรันย่าในมุมมองที่น่ากลัวและตื่นเต้น สรุปเลยนะคะว่าปลาปิรันย่าเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่มีชื่อเสียงในด้านความดุร้ายและความสามารถในการล่าเหยื่อด้วยฟันที่แหลมคม และกลุ่มฝูงที่มีพลังในการทำลายเหยื่ออย่างรวดเร็ว แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ในทุกกรณี แต่เหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น ได้ทำให้ปลาปิรันยาได้รับการจดจำในฐานะสัตว์ร้าย ที่สามารถทำร้ายได้เมื่อพบกับเหยื่อที่ตกอยู่ในภาวะที่อ่อนแอค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ